ขณะนี้ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน ครับหลวงตาบุญชื่นท่าน ธุดงค์ใกล้ถึงแล้วนะครับ อ่าซึ่งอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นโรงเรียนนะครับ ท่านพักจำวัดที่โรงเรียน อ่าอีกสองร้อยเมตรนะครับ สองร้อยเมตรก็จะถึง นะครับ ยกไว้นะครับพี่ยกไว้รอครับ สาธุสาธุครับผม เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะพี่นะ สาธุสาธุครับผม นะครับ สาธุสาธุครับนี่ก็ ญาติธรรมท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ สาธุสาธุ อ่ะ
ได้ได้กำลังมากำลังมากำลังมา
คน คนแรกครับหลวงตาครับผม เดี๋ยวกำลังกำลังไปจัดอยู่ครับหลวงตากำลังหาอยู่ นะครับรอก่อนนะพี่เด้อบอก พี่น้องด้านหลังด้วยนะครับ สาธุสาธุครับผม นะครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับวัดเขามณีธรรมโชตินะครับ วัดเขาพริกไทย นะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลปางมะค่านะครับ อำเภอ ขาณวลักษณ์บุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ ก็ ด้านหน้าที่ ญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา ยกไว้รอนะครับยกไว้รอก่อนครับผม ยกไว้ก่อนนะครับคุณแม่สาธุครับผม อ่ะหลวงตา สาธุสาธุครับผม นะครับ โรงเรียนเขาพริกไทยนะครับ สาธุสาธุครับผม ยืดตัวตรงๆไว้ด้วยพี่เด้อ ยืดตัวตรงๆไว้นะครับสาธุครับผมสาธุครับ สาธุสาธุครับผม
เราไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราไม่เป็นไรครับ การน่ารักดี เอาโอกาส เดี๋ยวเราให้นมเลย จับน้ำไม่ได้ครับจับน้ำไว้โอ้เดี๋ยวพี่การ
นม
เดี๋ยวขอน้ำขอนมเลยนะ
นมหนึ่งนะครับเนาะ รอนมก่อนนะครับเด้อรอนมก่อนนะครับเดี๋ยวมีนมมาให้เด็กนะครับ
น้ำแบ่งไปได้นะครับแบ่ง
นมให้เด็กด้วยนะครับ สาธุ
อะไรไปคล้องรถน้ำแบ่งไปกินนะครับน้ำไม่คน
โอ้ยโอ้ยหมดจะพาเข้า
สวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกท่านเลย
มาจัดสถานที่นะครับเรียบร้อยรถน้ำรถ สนามนะครับท่านนายกเทศบาลก็มา อ้าว
นะครับ ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ
ยกขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องไม่ต้องก้ม
ยืดตัวตรงๆไว้นะครับ
ไม่ต้องก้มพวงมาลัยใส่แขนท่านใดมีมือถือให้วางก่อนนะครับให้วางก่อนนะครับเดี๋ยวหลวงตาท่านไปจะขอให้เด้อ นะครับมองหลวงตายิ้ม
โรงเรียนบ้านเขาพริกไทยนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมค้าขายจ้ะ
ถวายไหม
ไม่เอา
ไม่ถวายเอา
ถ้า
ไม่เอา
ออกเลยครับ
ถ้าไม่ถวายหลวงตาให้เอาออกแล้วพี่นะ
ไม่เอาไม่เอาค้าขายไม่เอาเออไม่ไม่เป็นไร
อ่าสาธุสาธุครับผม นะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่าน ธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียน อ่าบ้านเขาพริกไทยนะครับโรงเรียนบ้านเขาพริกไทย นะครับเนาะท่านจำวัดที่นี่นะครับ
เอาไว้หน้าขึ้นลูกเอาไว้กินครับน้ำมงคลแล้ว ได้แล้ว มาได้ไหม สาธุได้ไหม เงียบเลย
นี่นะครับเนาะ โรงเรียนบ้านเขาพริกไทย นะครับ
เอาลุกขึ้นเลยนะครับในส่งหลวงตาถึงห้องอนุบาลเลย ขึ้นเลยนะครับ
สาธุสาธุครับ
มองหลวงตาเลย ไม่ต้องก้ม
มีถึงประถมใช่ไหมคุณครูครับอ่ามีถึงประถมนะครับ สาธุสาธุครับผม
ไม่ใช่ถึงกำแพงเพชร อยู่ข้างหน้าบอกทางท่านเลยก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวพี่พักเข้าที่พักแล้ว
ถึงกำแพงเพชรครับ สาธุสาธุครับผม
ดึงเข้าที่พักแล้วมันจะเดี๋ยวมันท่านจะไม่งั้น
นายกเชิญ
ขนมครับหลวงตา สาธุครับผม
พวงมาลัยอ่ะ
พวงมาลัยนำไว้บูชา
บูชาที่บ้านเลยครับ
นะครับ บูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ แม่ยกน้ำด้วยนะครับของแขนไว้แล้วยกน้ำ
ยกน้ำจับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย
น้ำด้วยครับ
พวงมาลัยห้อยคอห้อยห้อยแขน
ห้อยแขนไว้ครับห้อยแขนไว้
พวงมาลัยห้อยแขนเลย
ห้อยแขนยก
อ่า
ถวายน้ำต้องยก
น้ำครับ
อ่
น้ำ
ห้อยแขนแล้วยกน้ำครับ
า ครับนั่นแหละ
สาธุครับผมนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเอาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า โอเค
<laughs> สาธุครับผม ท่านบอกว่าอยากได้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ไปเป็นน้ำมนต์เลย ไปอีกครับไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย โอเค
นะครับก็ ตอนนี้นะครับเข้ามาในในโรงเรียน นะครับบ้านเขาพริกไทย โรงเรียนบ้านเขาพริกไทยนะครับเราชื่อโรงเรียน นะครับ
เอาเอามาที่เอามาถวายเลยเอามาถวายเลย
ครับคืนนี้นะครับ หลวงตาท่านพักจำวัดที่โรงเรียน
ช่างเนาะ ดูแลเรื่องเครื่องเสียงไฟ
บ้านเขาพริกไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้เข้ามาด้านในโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวจะมีอบตที่เดินมาจากไอ้
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เราจะค่อยว่ากัน
นั่งนั่งเลย
จะค่อยว่ากัน
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
ย่านลงตาเขาผักแล้ว
เดี๋ยวนั่นแหละนั่งเลย น้ำยาซักฮะน้ำยาซัก
แนวซักผ้า นะครับจีวร
แต่ผลิตจากสมุนไพร
สาธุครับผม
อันนี้ท่านนายกกับท่านอบตที่มันจัดสถานที่เมื่อคืนนี้
มาจากแม่วงครับโรงเรียนแม่วง
เดี๋ยวอบตเดี๋ยว เดี๋ยวอบตเดี๋ยวขอเบอร์นายกด้วยนะแล้วก็เบอร์เรา
ท่านพี่ขออนุญาตนะพี่ด้วย สาธุครับผมหลวงตาให้พรนะครับเนาะ สาธุครับผม นะครับ ถึงแล้วนะครับส่งหลวงตาให้ถึงนะครับญาติธรรมเนาะ
ลานทำอยู่ตรงนู้นเลยสนามใหญ่เลยสนามโรงเรียนสนามยังไงเลยครับเดี๋ยวจะนี้มีน้ำมีอย่างลบคนเรียบร้อยครับ
ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ